สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็เราจะมาดู วิธีการเลี้ยงไก่นะครับปล่อยแบบธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ ทำวัคซีนไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับมาดูกันว่า ระหว่างการปล่อยธรรมชาติกับการอนุบาลลูกไก่ในวงบ่อของผมที่เคยทำคลิปไปนะครับจะแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ครับมาดูกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับไก่นะครับ นี่ครับ ไก่ที่เขากำลังคุยเขี่ยกินอยู่ตรงนี้ก็เป็น อาหารหนูนะครับ อาหารจากบ่อหนูนี่แหละครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นผลพลอยได้ของการเลี้ยงหนูนะครับ เพราะว่าเวลาหนูเขากินอาหารก็ จะแทะจะกัดนะครับแล้วก็มันจะเป็นผงนะครับเป็นผงเศษอาหาร แล้วก็ผมก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะครับตรงโคนไม้แล้วก็มันจะมีขี้หนูแล้วก็หัวอาหารหนูนะครับตรงนี้นะครับไก่กินได้นะครับไม่ได้เป็นเชื้อโรคนะครับ ไม่ได้เป็นเชื้อโรคแล้วก็ไม่สามารถสร้างโรคติดต่อกันได้นะครับก็ผมก็เลี้ยงมาประมาณสัก20 วันแล้วผมก็ ทำแบบนี้นะครับดูไหมครับเนี่ยครับไม่ทิ้งเลยนะครับเศษอาหารที่ว่า จากบ่อหนูนะครับ ที่เราทำการเลี้ยงแล้วก็มันเหลือนะครับเหลือ ไม่ใช่ว่าเหลือแล้วครับก็คือมันเป็นเศษผงนะครับเดี๋ยว จะให้ดูว่ามันเป็นเศษผงประมาณไหน นี่ครับบ่อหนูของผมนะครับให้แล้วก็เนี่ยครับไก่ลูกไก่กินดีนะครับ โปรตีนที่ได้ก็ประมาณ 14% นะครับเป็นอาหารของเบตาโกนะครับเป็นอาหารหมูเบตาโกโปรตีน 14% นะครับที่ใช้เลี้ยงหนูนะครับ นี่ครับบ่อหนูของผมนะครับก็มี นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตนะครับอันนี้คือการเทไปใหม่แล้วสังเกตตรงส่วนที่เป็นผงนะครับ ส่วนที่เป็นผงนะครับก็ ถ้าดูแล้วก็จะเยอะเราก็จะมาเทตรงโคนไม้นะครับก็จะมีขี้หนูแล้วก็ เศษอาหารที่เป็นผงนะครับตรงนี้นะครับไก่ก็กินดีนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็ ทำให้ไก่เจริญเติบโตสมบูรณ์นะครับเป็นอาหารเสริมของไก่ด้วยนะครับเป็นอาหารเสริมอย่างดีเลยแหละครับเพราะว่ามันเป็นโปรตีนหัวอาหารหมูนะครับ 14% นะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสวนผักหวานนะครับ ตอนนี้ก็สวยๆเลยครับผักหวานตัดแต่งกิ่งแล้วก็เมื่อเช้าเก็บแกงไป หม้อหนึ่งนะครับก็แกงใส่ปลาทูครับ อร่อยดีฮะนี่ครับผักหวานนะครับสวยๆเลยครับยังไม่ได้ทำคลิป การเก็บผักหวานเลยนะครับนี่ครับ จุดที่ผมให้อาหารก็เป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เหมือนที่ผมให้ ทำคลิปก่อนนั้นนี้ไปนะครับเพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนี่ครับไม่ได้ไปดูแลอะไรมากนะครับเขาก็กินทั่วป่าทั่วอะไรแล้วก็ พื้นที่หญ้าตาม บ้านนี่แหละครับก็ เจริญเติบโตดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น ที่ให้อาหารเดี๋ยวเราจะ มาให้อาหารดูว่าไก่มันจะกินดียังไงก็เหมือนเดิมนะครับสูตรอาหารก็เป็น กากมะพร้าวรำแล้วก็เศษอาหารจากร้านชาบูนะครับ แล้วก็ เป็นกากถั่วเหลืองนิดๆหน่อยๆจากการทำน้ำเต้าหู้เนี่ยครับเขาก็กินอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าผมจะมาทิ้งทุกวันนะครับ บ่อไหนที่เขากินแล้วเป็นผงผมก็จะมาทิ้งตรงนี้นะครับไก่ก็กินได้นะครับ นี่ครับ เลี้ยงหนูกับไก่รู้สึกว่าจะถูกโฉลกกันดีนะครับเพราะว่า เราได้หัวอาหารจากส่วนที่เหลือนะครับเห็นไหมครับเขากินนะครับไม่ใช่ว่าผมเอาหัวอาหารมาโรยนะครับ คือเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยเลยนะครับชุดนี้ ไม่ได้ดูแลมากเลยนะครับชุดนี้ครับ นี่ครับอีกสักนิดสักหน่อยเราก็จะได้ขายแล้วครับนี่ครับ ไก่เวลาจะใหญ่จะใหญ่แบบแปลกตาภายในแป๊บเดียวนะครับ ตัวก็จะใหญ่ขึ้นแบบ พอขายได้เลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้แล้วฮะเนี่ยครับ เขาก็กินอยู่อย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับ นิสัยของไก่ก็คือเป็นการคุ้ยเขี่ยอยู่แล้วนะฮะนี่ครับ อยู่ตามป่าตามผักหวานนี่แหละครับส่วนบ่อ คอกทางนู้นเดี๋ยวยังไม่ได้ทำคลิปนะครับคอกทางนู้นหัวอาหารเหมือนกันครับ แต่ก็ จะ ทำเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับในการให้ดูว่าในระหว่างการขังเลี้ยงกับการปล่อยธรรมชาติจะเป็น ลักษณะแตกต่างกันแล้วก็จะให้ผลผลิต หรือปริมาณการเติบโตได้ต่างกันยังไงนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้ผสมอาหารแล้วจะผสมอาหารแล้วก็ให้กินดูนะครับแต่ตอนนี้เขากิน อาหารหนูนะครับอาหารหนูนี่ครับก็ได้จากบ่อหนูผมนี่แหละครับ ลงไป11ชุดแล้วนะครับก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคลิป การเลี้ยงการอะไรแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็ตอนนั้นก็ลงไว้ที่บ่อก็มี ประวัติพ่อแม่พันธุ์ก็ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้มาทำคลิปไก่ก่อนครับคลิปไก่หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ทุก ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูที่ติดตามระหว่างหนูกับไก่ หรือการปลูกผักนะครับนี่ครับ ก็ใครที่เข้ามาก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมลงต่อ เนื่องนะครับนี่ครับ กินดีนะครับ เดี๋ยวมาดูไก่ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นเศษอาหาร เป็นเศษอาหารนี่นะครับ เขาก็จิกกินเขี่ยกินเนี่ยครับก็นี่ครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเม็ดก้อนๆดำๆก็จะเป็นขี้หนูนะครับ เนี่ย ขี้หนูก็เศษอาหารเศษอะไรนะครับเขาก็กินอยู่อย่างเงี้ยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อระบายน้ำ พวกเยี่ยวหนูพวกอะไรนี่ครับ สวยงามเลยนะครับเนี่ยครับกำลังสวย ขนกำลังเต็มละ อีกไม่นานก็จะได้ขายนะครับชุดนี้ผมเลี้ยงธรรมชาติแบบเป็นไก่พื้นบ้านนะครับไม่ขายชั่งกิโลนะครับ เดี๋ยว จะเอาอาหารให้กินนะครับว่า เขาก็จะกินดีขนาดไหนนะครับ ครับนี่นะครับก็เป็นเศษอาหารจากร้านชาบูนะครับ ได้มากได้น้อยก็ มาผสมปนเปกันไปนะครับนี่ครับเป็นเศษอาหารจากน้ำชาบูนะครับ จากร้านชาบูนะครับนี่ครับ ไก่รอกินนะครับ ไก่ชอบกินมากเลยนะครับนี่ครับ ก็มีเศษอาหารเศษผักนะครับเราจะให้ดูอีกทีนะครับ ว่าตอนผสมเสร็จแล้ว เราให้อาเทลงไป นี่ครับก็ส่วนผสมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นรำนะครับ เป็นรำนะครับ อันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองนะครับ กากถั่วเหลืองแล้วก็กากมะพร้าวนะครับ นี่ครับกากมะพร้าวก็ผสมให้กินเลยนะครับนี่ครับไก่เขากินอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับรอกินเลยนะครับ ของชอบเขาเลยนะครับนี่ครับ โปรตีนนะครับจาก เนื้อ กุ้งเนื้อปูเนื้อปลานี่แหละครับนี่ครับ นี่แหละครับผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับไก่รอกินนะครับเนี่ยก็ได้เศษผักนะครับเศษผัก ก็มีผักกาดผักบุ้งนะครับ ทุกวันนะครับ ผักกาดผักบุ้ง ได้กินทุกวันนะครับ กินผสมกับหญ้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เราจะไปดูมุมนู้นนะครับ จุดให้อาหารนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้อาหารนะครับเขาตื่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่ปล่อยข้างนอกนะครับ นี่ครับ นู่นนะครับก็ เข้ามากินกันเรื่อยนะครับนี่ครับ เป็นจุดให้อาหาร ตรงนี้ให้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เขาได้กินจากธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ครับ ไก่อยู่เยอะนะครับ ในป่าผักหวานผมนะครับนี่ครับ ก็ เศษอาหารที่ให้กินนะครับ ก็มีกากมะพร้าวมีรำมี เศษอาหารจากชาบูแล้วก็เป็นเศษผักนะครับที่ได้นะครับ นี่ครับไก่ก็จะมากินอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เขาตื่นนิดนึงนะครับวันนี้ตื่นนิดนึงเห็นไหมครับไก่วิ่งหนีหมดแล้วครับ แต่สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับไก่ที่เลี้ยงอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้ให้ยาไม่ได้ ฉีดยานะครับก็มีผสมน้ำ B12 สักนิดเนาะ รอดูเขาจะมาไหมครับนู่นนะครับเขาอยู่ตรงนู้นเต็มหมดเลยนะครับนู่นครับ นู่นนะครับทางนู้นเต็มเลยนะครับก็ตื่นนะครับวันนี้เขาตื่นนะครับ ปกติไม่ตื่นเพราะว่าถือกล้องมาไม่รู้ตื่นกล้องหรือเปล่าฮะ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับอาหารประหยัดต้นทุนนะครับนี่ครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับเนี่ยครับกินไม่ยากนะครับเขาก็กินง่ายๆกันอยู่แถวนี้นะครับกินเนี่ยครับ ตาม เขาจะชอบจิกกินนะครับเห็นไหมครับนั่นคือจอบที่ผมผสม หัวอาหารนะครับ เขาก็จิกกินเนี่ยครับแถวนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับอาหารประหยัดต้นทุนนะครับเพื่อนๆก็ ลองทำดูนะครับหรือไปขอตามร้านอาหารร้านอะไรเขาก็ได้นะครับเขาไม่ได้หวงนะครับอันนี้เราได้มาฟรีนะครับ เขาไม่ได้หวงนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนะครับเรา ช่วยกำจัดเศษอาหารให้เขาแล้วก็ เราก็ได้ อาหารมาเลี้ยงไก่นะครับถังสองถังนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับเลี้ยงไก่ได้เป็นหลักสิบหลักร้อยเลยนะครับ ผสมกับกากมะพร้าว แล้วก็เศษอาหารในบ้าน รวมๆกันก็เยอะนะครับ นี่ครับ ผมจะทำคลิปประมาณนี้นะครับเพราะว่า อยากให้เรามีต้นทุนที่ต่ำในการเลี้ยงไก่นะครับแต่มีกำไรตอบแทนที่สูงๆนะครับเหมือนอย่างที่คลิปเลี้ยงไก่ไปนะครับ ขายได้เงินจริงนะครับเป็นหลักพันหลักร้อยนะครับ จะได้กี่บาทเราก็ยังมีกำไรอยู่นะครับเพราะว่าเราใช้อาหาร ลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเขากินดีนะครับเนี่ยครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นปล่อย ก็หาการคุ้ยเขี่ยจากนี่ครับใต้ใบพงใบไผ่เนี่ยครับ นี่ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับนี่ครับเข้าตื่นกล้องนะครับเราก็ถ่ายได้ไกลๆนะครับ ใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเริ่มเข้ามากินแล้วครับเนี่ยครับ ก็เขาตื่นนิดนึงนะครับตื่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ตื่นนิดนึงนะครับ ก็ดูไกลๆแล้วกันนะครับก็ ฟังจากคำอธิบายไปแล้วกันเนาะเพราะว่า ก็เขา ตื่นนะครับปกติเราจะไม่อยู่ใกล้ขนาดนี้นะครับ กินผมเลี้ยงแบบนี้มาตั้งแต่เล็กเลยนะครับตอนนี้ก็ไก่ก็เกือบจะได้ขายเป็นบางชุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามารับชมก็หวังว่าคงเป็นแนวทางความรู้นะครับ เกี่ยวกับอาหารลดต้นทุนนะครับในการเลี้ยงไก่นะครับ เนี่ยครับ ผักหวานก็ได้กินนะครับ ไก่ก็มีได้ขายนะครับ เป็น เกษตรผสมผสานนะครับ ในบ้านของผมเองนี่ครับ ในพื้นที่1 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็จะจัดให้เต็มที่เต็มระบบแล้วนะครับ เพราะว่ามีเวลาอยู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้มีเวลาอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ